จุดต่อมานะครับที่เรามาดูงานกันก็คือ ฐานการเรียนรู้กลุ่มแปรรูปน้ำพริกคั่วสาย สินค้าโอ สี่ดาวของอำเภอเวียงแหง
ตอนนี้ก็ ชุดดูงานก็มาตรงที่ศูนย์เรียนรู้ชุมชนนะครับ บ้านเวียงแหง อำเภอ เวียงแหงนะครับเป็นศูนย์เรียนรู้ต้นแบบของอำเภอด้วยนะครับนี่นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ฮะ ก็ข้างในศูนย์ผู้เด็กข้างในศูนย์ครับ ตอนนี้บริเวณข้างในนะครับนี่ฮะ แม่พร ประธาน กลุ่ม สตรีและก็เป็นคณะกรรมการของศูนย์ด้วยนะครับ ศูนย์เรียนรู้ตรงนี้ก็กำลัง
อันนี้คือกิจกรรมของเราจะมีทุกเดือน
ให้ดู
ตั้งแต่มกราเนาะมันจะมี จะเขียนเอาไว้ในนี้หมด ถ้าเดือนนี้นี่จะมี ปอยปอยจักกะเนาะวันที่สิบสองนี่วันพระมีปอยจักกะที่อัน
อันนี้ด้านนอกนะครับนี่ด้านนอก อันนี้คือกลุ่มน้ำพริกนะครับโคตรทรายนะครับ อันนี้ก็เป็นสินค้าโอท็อปของบ้านเวียงแหงด้วยนะครับที่ก็เป็นขั้นตอน
อยู่อย่างพอเพียงครับไฟก็ไม่เปิด
ไอ้พ่อหลวงอุดหนุนหรือยัง
ยังเลยครับ
อ๋อ
กำลังจะอุดหนุน
นี่ด้านเข้ามาเลยครับเข้ามาเลยครับนี่ครับนี่ปรุงแล้วนะครับนี่ครับเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย นี่ครับ
เอาลองชิมดูนะครับ
จิบต้องต้องเอานี่ตักอันนี้ตัก
อ้าวจ้ากะ
อ่ะจอนหน่อยจอนหน่อย
เอากินกินคนครับที
ขอจอนจิ้มหน่อย แน่แน่แน่เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเปิดเตรียมเพื่อ ฮะ เพิ่งเมาอ่ะซื้อได้แม่พอเอ้ยแม่เย้าอะไรก็ ไม่ใช่ขาจะได้เนี่ยเรียก ถุงสามสิบบาทจิ้มได้เลยแม่ แม่เย้าแม่เย้า แต่งให้เขาจิ้มได้เหรอ
ยังเหมือนนะชื่ออ๋อ
ใส่ใส่ใส่เออนี่นะนี่เหรอนี่เหรอ เอาละเอานี่อันนี้นี่ปิดก่อน อ่าจิ้มนี้มาจิ้มนี้อันนี้พี่วางมันกันวางมันกัน อ่า แม่เย้าเป็นคนปรุงเนอะแม่ลองถามได้นะว่าใส่อย่างพ่องต้องเตาใดเตาใดนะแม่เย้าแม่เย้าอธิบายดีกว่าอ่ะ ว่า
เนาะ
อ่า
ถามเท่าใดเนาะ
อ่าครับ
ใส่แล้วหัวหน้าเอา มีอย่างเป็นรางวัลเพื่อนถ้าพระเจ้าถูก
ฮะ
เนี่ยจะฮือทายอ่ะ
อ๋อจะคือทายเหรอบัตรบัตรทายฮือฮือบรรยายอย่างเดียว
มีมี มี
อ่าแม่เย้า
ขาวสิบโลนะเจ้า
หอมขาวสิบโล
หอมแดง แล้วแต่ชอบถ้าว่าชอบหอมแดงนักก็ใส่เท่ากัน ถ้าชอบน้อยก็ใส่ลดปริมาณลงได้
คือสิบกิโลแล้วเนาะ
เจ้า
อ่า
แต่ถั่วเน่ามัน หกสิบถึงเจ็ดสิบแผ่น
ถั่วเน่าถั่วเน่าประมาณสิบจ้อย
ไม่ถึงจ้อยยังไม่ถึงอ่ะ
ฮะ จ้อยมีเจ็ดสิบแผ่นกะ
จ้อยมีร้อยแผ่น
อ๋อจ้อยมีร้อยกว่าแผ่น ประมาณจ้อยหนึ่ง
จอยหนึ่งมันกิโลหนึ่งหรือเปล่า
มีกิโลหกขีดค่ะ
ละละพริกเหรอพริกเหรอ
พริกแล้วแต่ชอบเผ็ดชอบบ่เผ็ดเจ้า
ของของที่นี่ใส่กี่กิโล
อันนี้ใส่สามขีด
สามขีด
สามขีดพริกป่นถ้าเป็นพริกเม็ดจะมีประมาณ สี่ขีด
สี่ขีด ถ้าใส่ยังไงเอ่ย
ปลาป่น
ป่าป่น
กิโลครึ่ง
กิโลเกิง
จะได้ผสมออกมาจะได้เนื้อน้ำพริกตี
ทุกอย่างทุกทุกอย่างทอดทอดหมดเนาะ
ถ้าแพ็ค เจ้าถ้าแพ็คจะได้ประมาณเจ็ดสิบกล่องผงชูรสนี่บ่ใส่เหรอ
อ่า อ่า
ผงชูรสแล้วแต่ชอบน้องใส่
อ่าถ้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 าชอบล้ำนี่ก็ใส่อ่ะ บนบดีบอก ตัวก็ทำไปเลยนะ
ใส่กะใส่ถ้ามาใส่บะลามอ่ะ
เออ อ่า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 
มาส่งในกรุงเทพได้ปะ
เออ ก็แล้วแต่ชอบไง
เจ้า ชอบหวานก็ใส่นักชอบหวานก็ใส่น้อย
นี่ครับจำหน่ายได้แล้วนะครับ นี่เป็นหน้าม้าของเรานะครับ
น้ำพริกตาแดงขายครึ่งโลร้อยเหรอ
นี่จะซื้อถุง
อันนี้ก็เราก็มาถ่ายเป็นรูปเป็นที่ระลึกนะครับที่ระลึก นะครับว่าได้มาเยี่ยมศูนย์เรียนรู้แล้วก็ กลุ่มน้ำพริก ของเราด้วยนะฮะ นะ ตอนนี้เราย้ายฐานไปดูที่สถาบันการเงินชุมชนของเรานะครับ ตอนนี้เราตาม คณะดูงานของเรานะครับ การฝึกอบรมหนึ่งครัวเรือน หนึ่งเศรษฐกิจพอเพียงของ ปกครองเขานะครับ นี่ผ่านหน้าบ้าน เช่าของพัฒนาการอำเภอแล้วครับ <coughs> ครับก็เดินไกลนิดหนึ่งครับ อันนี้ก็ มาแล้วครับนี่ครับ เป็น คูเมืองนะครับนี่ครับ อันนี้ พี่อ้วนนะครับพี่อ้วนก็นำ นำมานะครับ น่าดูกันเดินมาไกลเหมือนกันนะครับนี่ครับ เหนื่อยเลยนะ ก็จะมาดูตรงคูเมืองแล้วก็ สถาบันการเงินนะครับตรงนี้นะ นี่ก็ใกล้ๆติดคูเมือง คูเมืองโบราณนะครับนี่ครับ สมเด็จพระนเรศวรครับ <laughs> มาแล้วครับ พี่อ้วนพาอ้อมมาไกลแล้วครับนี่ อ๋อดูคูเมืองดูคูเมือง ไม่ใช่น้ำเมืองมาได้นะนี่ตำนานพระนเรศวรนั่นแหละ นี่ครับ อันนี้เป็นหมูหรือหมาก็ไม่รู้เลยครับนี่ครับ เดี๋ยว ลงสถาบันการเงินชุมชนนะครับ นี่ฮะ ฐานเรียนรู้ ตกใจเว้ย นะตอนนี้ก็ทยอยมาถึงแล้วครับเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม ฮะ ไม่เหนื่อย นานๆได้เดินที
เทปเทปนี้ตัวนี้วะ
ลุย อันนี้กรรมการของเรานะครับนี่ฮะใจดีครับอันนี้ไปดูดูคนเรือนไอ้ไอ้เศรษฐกิจพอเพียงได้ไหมเนี่ยบ้านเนี่ยเพียงไม่ได้ละ อันนี้เมนุษย์นะครับ อ่านี่เลี้ยงน้ำแดง ใครยังไม่ได้เอ่ย มาเร็ว มา <laughs> อันนี้ประธานของเราครับประธานเชิดเราครับเดี๋ยว
ขอน้ำสักก๊อกแล้วครับ
<laughs> น่าจะดีที่สุดแล้วครับตอนนี้ของเวียงแหงนะครับสถาบันการเงินที่นี่นะฮะ
ดีที่สุดกับเจ้าเจ๊นะ
ดีที่สุดอ่าดีที่สุดนะครับยืนยันแล้วครับดีนะครับ <laughs> อ๋อเปิด
ข้อ
ตาม
ที่นี่หรือว่า
ตามปกติวันที่สิบห้าวันที่หนึ่ง
เข้ามาถึงจุดของสถาบันการเงินชุมชนนะครับเพื่อจะมาเรียนรู้กันว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงให้ระบบ
อ่าก็ ตอนนี้นะครับ ที่เรามาดูตรง
การเงินที่มีอยู่ในชุมชนเรา
เนี่ยเป็นฐานเรียนรู้ของสถาบันการเงิน
ให้ปรับ ยกฐานะขึ้นมาเป็นสถาบันการเงินชุมชนหรือ
มีใครมาซื้อคนอีกคะ
สถาบันการเงินชุมชนนี่ก็
ธนาคารของหมู่บ้านได้
หนึ่งข้อความใหม่
คือเป็นการยกระดับ อาจจะเป็นกลุ่มออมทรัพย์ก็ได้นะแต่แต่บ้านนี่ยกระดับจากกองทุนหมู่บ้าน
ครับ
เพื่อเป็นสถาบันการเงินสถาบันการเงินก็คือ สามารถทำอย่างได้มากขึ้นเหมือนธนาคาร เช่นเปิดฝาก
เปิดฝากถอน
เปิดฝากออม ของที่นี่เดือนละ
สองครั้งครับ
ที่เดือนสองครั้งคือ
วันที่สิบวันที่หนึ่งกับวันที่สิบห้า
วันที่หนึ่งกับวันที่สิบห้า แล้วก็ปล่อยกู้
ครับ
ปล่อยกู้ทุกวันที่หนึ่งก็วันที่สิบห้าเหมือนกัน
เหมือนกันครับ
อ่า
โอ้ย
ทีนี้ ทางจะให้ทางช่วยเราประธานก็แนะนำทางกรรมการ แล้วก็แนะนำ เทคนิคการบริหารก็แล้วกันว่า ว่าของเราเนี่ยบริหารยังไงได้อาคารใหม่เนี่ยเหมาะงามผมว่าดีที่สุดนะใน wianghaeng ละตอนนี้นะ เอาใครจะเถียงเอาบ้านไหนดีวันนี้ยกมือเอาจะได้รู้ นะที่มันทำได้นะ
เนี่ยบ้านป้าหลวงเก่งเนี่ยดีเดี๋ยวจะไปดูบ้านป้าหลวงเก่งนะ
เนี่ย ประเดี๋ยวนี้เหมือนเปิดทำแถมว่ามันจะมีลูกกงนี่ แล้วก็
อืมหัวใจครับตรงนะ
ไม่ใช่กัน กระจกกระจกแล้วก็มีหูนี่แล้วแต่หูแล้วหรอ นะ
แล้วน่าจะกันหน้าอย่าง
หันหันกันหน้าอย่างเดียว
มี แปลง
นะครับแล้วก็มันจะแถมน้อยจะมีโค้ดบัตรคิวอะโค้ดนี่ เนาะมา
จากผลกำไรดอกเบี้ยของ
หน้า
ลูกสมาชิกเขาที่เขาบริหารจัดการกันอยู่นะครับ
แล้วบ้านอื่นเราไปไหน แบ่งกัน ใช่ป่ะ เรียกคือคือลักษณะการความเป็นสาธารณะมันจะมีส่วนหนึ่งที่เป็นของเอ่อเป็นห้องอย่างไร งบเป็นงบสาธารณะอะ สาธารณประโยชน์
มันมันสาธารณประโยชน์
สาธารณประโยชน์
แล้วก็มันจะมีอื่นๆที่คณะกรรมการเห็นสมควรนะครับ
อ่านะ
เราสามารถดึงออกมาจัดสรรได้
แต่
อันอันที่เขาเอาได้มานี่จะจะถ้าเป็นเป็นเปอร์เซ็นต์
มัน มันอย่างนี้
เป็นเปอร์เซ็นต์
มันอย่างนี้คือคือเงินที่เขาได้มาเนี่ย
เป็นเปอร์เซ็นต์เนาะเราจะมาตั้งเป็น ส่วนรวม
เขาได้จากเขาก็จะแบ่งจากกำไรส่วนหนึ่งใช่ไหมมาซื้อที่ดินมาซื้อที่ดินแล้วก็สร้างอาคารเนี่ยที่ดินกับอาคารเนี่ยมันก็จะเป็นของกองทุน โดยกองทุนเนี่ยมันเป็นนิติบุคคลสภาพของกองทุนคือเป็นนิติบุคคลเพราะฉะนั้นนิติบุคคลนี้ก็คือทุกคนที่มีเป็นสมาชิกเนี่ยก็เหมือนกับจะมีหุ้นอยู่ในอยู่ในนิติบุคคลเนี่ยเพราะฉะนั้นทุกคนก็มีสิทธิ์อยู่ในก็คือมีส่วนอยู่ในในที่ดินแล้วก็อาคารสิ่งปลูกสร้างนี้ ถ้าเผื่อหากมีการเลิกกองทุนขึ้นมาในภายหลัง มันก็จะมีการต้องเขาต้องชำระบัญชีคือต้องขายทอดตลาด ที่ดินกับกับอาคารนี้ไปแล้วก็เอาเงินเนี่ยไปแบ่งปันกันกับสมาชิกทุกคน
สมาชิกทุกคนก็ได้คืนหมด
คือไม่ใช่ว่าพอตั้งไปเอามาซื้อที่ดินแล้วก็ที่ดินก็จะเป็นของใครคนใดคนหนึ่งมันไม่ใช่เพราะว่ามันจะเป็นของกองทุน เพราะฉะนั้นพอเป็นกองทุนกองทุนไปทุกคนก็คือคือทุกคนเป็นสมาชิกถ้ามีการเลิกกองทุนก็ต้องขายเขาเรียกว่าการชำระบัญชีก่อนที่จะมีการเลิกนิติบุคคล เพราะฉะนั้นการชำระบัญชีก็คือของทรัพย์สินทุกอย่างที่เป็นของกองทุนเนี่ยจะต้องขายแล้วก็นำเงินมาแบ่งปันให้กับสมาชิกทุกคน เพราะฉะนั้นการการที่อันนั้นมันก็คืออย่างก็แบ่งเป็นทรัพย์สินของของของ ของพวกของสมาชิกอยู่ดี
ก็
ก็เงินเงินที่ซื้อมาจากการลูกสมาชิกเขาออมจาก
อ่า
อ่า
กำไรกับเรือของ
ก็คือมันเป็นกำไรไงกำไรนั่นแต่ว่าเงิน
ออมกันกู้
แล้วการกู้
แต่ว่าก็เท่ากับว่าอาคารกับที่ดินเนี่ยมันก็ไม่ใช่ของประธานไม่ใช่ของกรรมการมันเป็นของสมาชิกทุกคนนั่นแหละ หากมีการชำระการเลิกกองทุนมีการชำระบัญชีมันก็ต้องขายแล้วก็เงินก็เป็นกองหนึ่งขึ้นมาก็ต้องแบ่งปันให้กับสมาชิกทุกคน ไม่ว่าจะเป็นประธานกรรมการก็ถือเป็นสมาชิกด้วยก็คือใครไปตามส่วน
ก็ ก็สงสัยก็ว่าบ้านนี้ทำไมทำได้ บ้านอื่นเนี่ยอย่างไม่ได้
ทำไมอื่น
ก็
ลองถามคนได้แล้ว
ก็ลองถามนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ไอ้ไอ้เชิดเป็นคนอู้เนาะไอ้เชิดแนะนำตัวเก่าก่อน
เปิดส่งสงสัยประกาศมาเลย
แล้วก็แนะนำกรรมการนะครับกรรมการ
คนต่อไป แนะนำตัวเองบอก
แนะนำ
อ่า
เออ
แนะนำตัวเองดีกว่า
เจ้าสวัสดีเจ้าจิรวรรณพันไม้เจ้าหน้าที่การเจ้าหน้าที่การเงินเจ้า
สวัสดีเจ้า นงนกตานันเจ้า เป็นเหรัญญิกของกองทุนเจ้า
เออเรียกว่าเป็นแม่กำนั้น
ขวบสักแม่นขวบ
ก็ก็การเริ่มมีกองทุนมามันก็จะหลายปีแล้วเหมือนกันนะ ก็หลายปีก็อันนี้มันเพิ่งซื้อปีที่แล้ว
เป็นกรรมการ
แต่ตอนแรกมันก็จะเป็นมันยังไม่ไม่อย่างเงี้ยมันไม่มันก็เป็นพื้นปูนธรรมดา
อันนี้ก็กรรมการกำลังเข้ามาใหม่ เข้ามาปีนี้นะครับ อย่างน้อยก็เดี๋ยวจะมีเสื้อเดียวกันนะเดี๋ยวจะจัดการให้อยู่
เหมือนเป็นโรงธรรมดาเพิ่งทำปีเนี้ย
วันนี้ใส่เสื้อนี่ไปก่อน
ก็คือใช้เงินใช้เงินกำไรกันกำไรส่วนหนึ่งเอามาทำอ่ะเรื่อยๆ
ในการด้านบริหาร ต่างๆนะครับ ถ้ารายละเอียดนี้มันจะมีในคอมมีในหนังสือในสมุดอยู่เนาะแต่ผมจะแนะนำคร่าวๆก่อน ที่เราได้จัดซื้อผมได้เอาเงินอย่างมาจากที่ไหน ก็คือเงินกองทุนเงินล้านแรกนะฮะ ที่เปิ้ลเพิ่งมาครั้งแรก หนึ่งล้าน ถ้าบอกว่าบริหารจัดการ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมันจะได้อยู่ประมาณ สี่หมื่น เนาะ สี่หมื่น เนี่ยก็คือเราจะแตะบ่ได้เอาออกมาจ่ายจ่ายมาได้เลยเราต้องสมทบเรื่อยๆพอดีเวียงแหงเพิ่นได้ กองทุน สาม เอ มันก็ได้เพิ่มสมทบมาเรื่อยๆ จากหนึ่งล้านสี่หมื่นมันก็กลายเป็นเดี๋ยวนี้ จะได้การเงินเขา
รวมรวมถึงหมดกัน
รวมหมดเลย
ประมาณสามล้านปลาย
สรุปง่ายสามล้านปลายแล้วครับ
ถึงรวมออมทรัพย์ตัว
สามล้านปลายละ
รวมเอาสักสามล้านปลาย
สามล้านสี่ล้านปลายจะจ้ะ
สามล้านปลายเจ้าแยกแยกของสถาบันแยกของกองทุนนะเจ้า ของสถาบันเราจะมีอยู่เงินหมุนเวียนจะมีอยู่ประมาณแปดแสนปลาย ที่เราเพื่อกันเบิกถอนแล้วก็ออมทรัพย์กัน
สถาบันนี่หมายความว่าไง
อ๋อสถาบันก็
สถาบันนี่เปิดถอนได้เหรอเหมือน
จะมันเปิดถอนทำเหมือนกับธนาคารกู้ยางแต่เปิ้นเหมือนเอาใจของว่าธนาคาร
เหมือนธนาคารอ่ะ
เออนี่นะ
มันมันจะคัดกันกับธนาคาร
กองทุนหมู่บ้านนะกองทุนหมู่บ้านปีหนึ่ง คือทำสัญญาเตือถูกป่ะ
ครับผม
แล้วก็ทำปีก็มาใช้แล้วก็ทำสัญญาใหม่ แต่ความเป็นสถาบันการเงินเนี่ยจะคล่องตัวมากขึ้น โดยมีการระดมเงินออมได้ได้ได้ทีขึ้นเช่นเดือนละสองเตือ ความหมายเดือนละสองเตือก็คือที่นี่เปิดพร้อมเฉพาะสองวัน
ครับ
อาจจะเปิดทุกวันก็ได้บางบางทีอาจจะเปิดทุกวันก็ได้ คือเอามาฝากแล้วมาถอนสามารถฝากถอนฝากถอนได้อะ แล้วก็สามารถกู้ได้อะ
ปล่อยกู้ได้ครับปล่อยกู้ รับชำระอยู่ตลอด
คือคือคือจะมีเงินแถมก้อนหนึ่งที่มาหมุนหมุนให้ ทำให้สภาพคล่องคล่องอาการบริหารได้คล่องขึ้น
จากจากเงินออม
น่าสนใจสนใจก็น่าสนใจไหมว่า
ปล่อยปล่อยกู้ปล่อยกู้จะได้ทุกสามเดือน
นอกบ้านใดที่มีกองทุนหมู่บ้านไปได้แหละยกฐานะสถาบันการเงินได้ก็ฝากเดือนละเตือก็ได้ฝากถอนเดือนละเตือก็ได้เนาะ นะ
แล้วแล้ว
ต่อครับ
แล้วการบูรณาการนะครับมันสามารถที่จะเอาเงินมันไม่ใช่ว่าเงินกองทุนอย่างเดียวนะ ทุกบ้านน่าจะมีอยู่เงินกขกจเนาะ เราสามารถเอามาบูรณาการร่วมกันได้ เงินกขกจจะเป็นเงิน ของกลุ่มออมทรัพย์กลุ่มอย่างกระจ้างถ้าเพิ่นจะเอามาร่วมกับเรา แต่เราต้องมีการจัดสรรให้กลุ่มของเพิ่น ผลกำไรดอกเบี้ยของเพิ่นต่อใดเราจะจัดสรรในกลุ่มของเราต่อใดเนาะ แบ่งกันไปคนละคนละน้อยละน้อยแต่บ่ใช่ว่าแบ่งกรรมการ <laughs> แบ่งดอกเบี้ยจัดสรรดอกเบี้ยให้ตั้งกลุ่มแม่บ้านพ้องกลุ่มตั้งเฮาพ้องนี่นะ เราก็จะมีรายได้ถึงทั้งสองกลุ่ม
เอ่ออย่างนี้ครับ อ่าสถาบันการเงินเนี่ย
ได้ดอกเบี้ยครับได้เงินเอาไปเอาไปบริหารเพิ่นได้ดอกเบี้ยนักกว่าว่านักนักกว่าเฮาที่จะจะฮื้อพวกเฮาคืน แล้วเงินดอกเบี้ยหมดนั่นน่ะ เพิ่นจะเอาไปใช้จ่าย ใน ในกิจการของเพิ่น แต่กองทุนของเฮาสถาบันของเฮา ได้ดอกเบี้ยเอามาบริหารจัดการในหมู่บ้านพัฒนาในหมู่บ้าน อันนี้ว่าผมยังมีโครงการที่จะ ตั้งงบขึ้นมา เพื่อจะ เพื่อกับหมู่บ้านเป็น ซอยซอยสวยงามหมวดศาสตร์ คือผมกำลังคิดอยู่ แล้วรอพอ ส่วนที่ เหลือจากการซ่อมแซมอาคารจะเหลือประมาณตัวใด แต่ละปีเหลือตัวใดผมจะพอจัดสรรออกมาได้ก็ เนี่ย เราก็บ่ต้องไปรอว่าอบตอย่างเขาจะจะเข้ามาช่วยกันเนี่ย ในชุมชนเราสามารถเนี่ยได้ครับ
เออ